สู้ด้วยใจไปด้วยกัน สถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของผู้พิการต้นแบบ ที่พร้อมจะตีแผ่ความสำเร็จของชีวิต กับดิษฎาพันธ์ บุตรกุล และดรเอกชัยเจริญชัยมงคล
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง MHz รายการดีมีสาระที่จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่าน ไปฟังเรื่องราวในแวดวงของคนพิการ กับดรเอกชัยเจริญชัยมงคลและผมดิษราพันธ์บุตรกุล ซึ่งเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ เราได้ฟังเรื่องราวการใช้ชีวิตของคุณดำเกิงมุ่งธัญญา หรือว่าคุณครูไอซ์ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับรายการของเราก็จะนำพาคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนะครับ ว่าชีวิตหลังจากที่คุณครูไอซ์สำเร็จการศึกษามาแล้ว การทำงานจริงๆจังๆกับคำว่าอาชีพครูจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูไอซ์จะมีวิธีการมีเทคนิควิธีการสอนหรือถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันในรายการนะครับครูไอซ์ครับ
ครับ
หลังจากที่นะครับเราสำเร็จการศึกษามาผ่านพ้นช่วงวัยเรียนมานะครับ ช่วงฝึกสอนมา ทีนี้ต้องลงสนามจริงนะครับ การสอบบรรจุเป็นข้าราชการก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เรื่องของการสอบครูไอซ์เตรียมตัวยังไงบ้างครับ
เรื่องของการสอบก็อย่างที่บอกคือคนอื่นเขาอาจจะไปหาติวหาอะไรเอ้ยเราไม่ไปครับเพราะว่าเราไม่รู้
ครับ
<laughs> ไม่รู้จะไปที่ไหน
<laughs>
เขาจะเข้าใจอย่างอื่นด้วยนะ
ครับ
ไม่ลองลองนึกสภาพว่าสมมุติเราไปติวอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะแจกหนังสือใช่ไหมซึ่งหนังสือเราก็อ่านไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องหาคนอ่านให้อีกแล้วก็เออลองดู search เอาจาก YouTube บ้างหรือว่าแบบเออถ้ามีก็มีหนังสืออะไรหรือแบบบางทีเขาเจอพวก แนวข้อสอบก็โหลดมาแล้วก็อาจจะให้ใครพิมพ์ให้ใครอ่านให้ฟังพวกวิชาการศึกษากับวิชาเอกเนี่ยจากคณะได้เยอะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแต่ว่ามันจะมีพวกภาคกอที่มันเป็นวิชาความรอบรู้อะไรก็อันนี้ก็เตรียมยากเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยดูข่าวแต่ว่าก็พยายามจับประเด็นก็ดูจาก
ครับ
YouTube ที่แบบเออมันมีหัวข้อนี้ที่เขาเคยติวไว้ไหมก็ดูแล้วก็ฟังเอาประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตอนสอบก็ไม่มีอักษรเร็วนะครับกระบวนการอาจจะทำให้ไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่มาอ่านให้ครับ
ครับ ครับ
มีคนคุมสอบผมสี่คนในห้องอ่ะมีมีสี่คนรวมผมเป็นห้าก็คือหนึ่งคนเป็นคนอ่านหนึ่งคนเป็นคนฝนคำตอบอีกสองคนมาคุมไม่ให้คนไม่ให้สองคนนี้เขาโกงให้ให้ผม
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
โอเคชีวิตก่อนที่หน้านี้เป็นครูฝึกสอนพอย้ายมาเป็นครูจริงๆเต็มรูปแบบต่างกันไหมครับ
ก็ถือว่าต่างพอสมควรต้องต้องยอมรับกันจริงๆว่าพอเรามาเป็นครูจริงๆก็มีคำถามหลายๆอย่างว่าเอ้ยเราจะทำยังไงใช่ไหมว่าเราถ้าเราคุมห้องคนเดียวเด็กเล่นโทรศัพท์เด็กทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เราจะทำยังไงแล้วหน้าที่ต่างๆยืนเวรต่างๆคือมันหน้าที่ครูมันเยอะนอกเหนือจากการสอนเพราะฉะนั้นมันก็หลายอย่างเหมือนกันที่เราจะต้องปรับตัวไปนะครับก็ช่วงแรกโอเคไปสอนเอาวันนี้แบบไม่ work เลยอันนี้ไม่ work อ่ะหาวิธีใหม่ซึ่งสุดท้ายอ่ะผมก็รู้ว่าจริงๆมันก็ไม่ไม่มีทางคุมชั้นเรียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ครับ
จากประสบการณ์ สี่ห้า ปีแต่ว่าณจุดจุดหนึ่งคือพอพอจะสังเกตได้ไหมว่าว่าเด็กแบบเรียนหรือไม่เรียนอันนี้รู้เพราะว่าเราจะใช้การถามตลอดแล้วก็พยายามส่วนหนึ่งเลยคือคนคนปกติเขาจำเด็กจากหน้าตาของผมก็คือต้องจำจากเสียงเออแรกๆก็ให้เด็กแนะนำตัวเลยอัดเสียงไว้เลยเออส่วนใหญ่คนนี้นั่งกับคนนี้แล้วก็เหมือนเป็นผังที่นั่งในหัวของเราอ่ะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ความเด็กผู้หญิงอ่ะก็จะชอบมาเล่นกับเราอยู่แล้วบางทีเราเดินผ่านครูหนูคือใครหนูจำได้ไหมมันก็ทำให้เรายิ่งจำได้มากขึ้น
ครับ ครับ
อืม
อ่าแล้วหรือบางทีเด็กก็แบบมาเล่าให้ฟังว่าครูหนูไปอันนี้มาไปนะอ่ะมันก็ทำให้เราโอเคเราจำเด็กได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กกล้าเข้าหาเราด้วยแล้วก็หรือว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รู้ว่าคนนี้เป็นยังไงเวลาเรียนตั้งใจไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ ครับ
มันก็เลยช่วยในการคุมห้องได้มากขึ้นแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าเคยหลายวิธีมากโดยเฉพาะเรื่องเรื่องมือถือนะเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันเพราะว่าเคยกับครูประจำชั้นที่ประจำชั้นด้วยกันเลยก็ เก็บโทรศัพท์ เก็บเลยตั้งแต่เช้า
ครับ
เพราะเด็กเด็กเขาไม่มีโทรศัพท์เขาก็หลับครับผมก็เลยคิดว่าโอเคเพราะฉะนั้นแสดงว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่าจะทำไงให้เขาสนใจเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นปรับการสอนใหม่ปรับที่เรานั่นแหละ
ครับ
อืม
อืม
ก็เลยพยายาม ปรับให้ได้มากที่สุด ก็แบบหาเกมมาหาเกมอะไรที่มันได้ใช้โทรศัพท์หรือหาอะไรที่แบบโอเคค้นหาคำศัพท์ ก็เอามาเสริมเพราะว่าโอเคไหนๆก็มีโทรศัพท์แล้วไม่ยึดแล้วก็เอาเลยเอามาใช้เลย
ครับ
นั่นแหละครับ
ครูไอซ์ครับ หลังจากที่เรามีการปรับกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ การใช้โทรศัพท์เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนเนี่ยถือว่าเป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กสนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้นไหมครับ
เอ่ออาจจะแค่เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่ามันก็มีหลายกิจกรรมที่เราทำเด็กอะชอบคาฮูทที่ที่เคยให้เล่นนะครับก็
อืม ครับ ครับ
คาฮูทมันก็เป็นเกมแบบตอบคำถามแหละแล้วมันก็ขึ้นหน้าจออะไรเงี้ย
ครับ
อืมนะครับแล้วก็บางทีเด็กบางคนก็จะชอบไปหาคำศัพท์มาก่อนเพราะรู้ว่าแบบเออเราจะถามแล้วเราก็จะแบบแจก bonus point
ครับ
แล้วก็ บางทีเนื้อหาด้วยครับเนื้อหาเราพยายามปรับให้เด็กได้เอามาใช้จริงเช่นแบบเออได้สื่อสารจริงๆพยายามแต่งประโยคอะไรที่ที่มันใกล้ตัวเขาหรือว่า ยกสถานการณ์ที่ เขาจะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้เออไปเจอชาวต่างชาติ อะไรที่มันที่มันจะเจอในชีวิตจริงได้นะครับก็พยายามเอามาไม่งั้นเด็กก็จะเกิดคำถามอยู่ตลอดจะเรียนไปทำไมนอกจากเรียนเพื่อสอบ
ครับ
อืมใช่
อืม
นะครับก็ก็พยายามปรับแล้วก็
ใช่
ผมว่าส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยได้คือเหมือนพยายามเปิดโอกาสให้เด็กได้ถาม เพราะว่า เด็กส่วนใหญ่บางทีก็ไม่กล้าถามแต่ว่าพอเขารู้ว่าเราเออถามได้เราไม่ได้ว่าเขาก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคมาถามได้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ครูไอซ์ครับช่วงระยะเวลาที่ครูไอซ์เป็นครูเต็มตัวที่โรงเรียนเนี่ยครับช่วงนั้นเนี่ยคนในสังคมจะเริ่มรู้จักครูไอซ์ผ่านสื่อ อยากให้ครูไอซ์บอกเล่าที่มาที่ไปหรือเล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าครูไอซ์รู้สึกยังไงหลังจากที่สื่อเหล่านั้นเริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มเผยแพร่ในวงกว้างของสังคมอะครับ
ครับก็จริงๆไม่ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนจะรู้จักแต่ว่าแค่ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกภูมิใจก็คือว่าเวลาสื่อต่างๆมันออกไปอ่ะแล้วมัน มันเหมือนกับสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันทุกวันที่เราอาจจะมีความสุขแต่ว่าคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่า กับสิ่งที่เราทำขนาดนั้นแต่ว่า
ครับ
พอพอเหมือนสื่อมันออกไปมันกลับกลายเป็นสิ่งที่มันทำให้คน หลายคนอยากทำอะไรดีๆขึ้นมาต่างๆซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ใช่เพราะเราหรอกแต่ว่าเออด้วยตัวสื่อบางอย่างที่มันออกมันเนื้อหามันก็ดีอะนะครับแล้วก็มันก็มีมุมอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่สะท้อนออกไปเช่นการช่วยเหลือกันอย่าง เด็กเขาก็ช่วยเหลือเรา เราก็ตั้งใจสอนให้มันเต็มที่ตรงเนี้ยก็รู้สึกดีใจที่โอเคเฮ้ยเราก้าวผ่านกับอุปสรรคต่างๆมาเนาะจนเราได้ทำในสิ่งที่เรารักก็คือการสอน
ครับ
แบบนี้แล้วก็ได้อยู่ในจุดที่โอเคมีคนยอมรับในความสามารถของเรา แล้วสิ่งที่ดีใจที่สุดก็คือมันเริ่มเป็น เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาจจะเป็นคนพิการอื่นๆด้วยที่อาจจะมีความฝันที่อยากจะทำอาชีพต่างๆอยากเป็นครูหรืออยากเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทำให้เขากล้าที่จะออกมา ลองเสี่ยง แล้วก็ตามความฝันของตัวเองมากขึ้นก็รู้สึกดีใจที่ว่าเออบางทีไอ้ที่เราทำที่เรารู้สึกว่าก็เราก็แค่ทำสิ่งที่เรารักแค่นั้นแต่ว่าเออมันกลับกลายเป็นว่ามันทำให้คนอื่นได้ได้กล้าที่จะตามความฝันของเขาด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็ดีใจที่มันมา เกินเกินคาดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเฮ้ยคนรู้จักหรือว่าดังอันนี้ไม่เลยเพราะว่าจริงๆ
ครับ
แค่ทุกวันที่ ได้ไปสอนแล้วก็โอเคคือเด็กเด็กเขา happy กับเราแล้วเด็กเขา เราได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆแล้วหรือว่าเด็กเขาจบไปเขายังแวะกลับมาหาเราเออแค่นั้นเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วนะ
ครับ
นั่นแหละครับ
ระหว่างที่เป็นอาจารย์เป็นคุณครูในโรงเรียนเนาะครับแล้วเราคุณครูไอได้รับโอกาสทางการศึกษาคือได้ทุน เล่าที่มาที่ไปสักนิดหน่อยได้ไหมครับว่าว่าทุนเหล่านี้มันมาได้ยังไง
ครับ ก็จริงๆทุนเนี้ยเขาเปิดให้ทุกสาขาเลยนะครับจะไปเรียนอะไรก็ได้เป็นโทก็ได้เป็นเอกก็ได้แต่ปีหนึ่งก็ ประมาณเจ็ดคนนะครับแล้วก็
ครับ
ก็สมัคร มันต้องใช้คะแนนตอนนั้นใช้ โทเฟล ก็ไปสอบ โทเฟล ก่อน
ครับ
ก็ต้องติดต่อ โทเฟล ก็ส่งเมลครับเพราะว่าข้อสอบมันต้องมาจากส่งมาจากอเมริกา หรือมาเลเซียไม่รู้จำไม่ได้นะครับก็ส่งมาแล้วก็ไปสอบแล้วก็พอสอบ
อืม
โทเฟล เสร็จ ตอนจะสมัครก็ต้องเขียนว่า มันมีสองอันเขียนว่าเราเป็นใครทำไมถึงต้องไปเรียน นะครับ ก็ก็เขียนส่งไปก็กรอกตามระบบเสร็จปุ๊บก็สัมภาษณ์นะครับ ทีนี้ถามว่า ทุนมันมาได้ไงคืออาจารย์แนะนำแล้วเราก็ ลองดู แต่ตอนแรกก็คิดว่า มันยากจะตายใครจะไปได้มันเจ็ดทั้งประเทศอะเขาเอากันแค่เจ็ดคนน่ะเออแล้วเราก็ ไม่ได้แบบมีอะไรโดดเด่นตอนนั้นนะตอนนั้นตอนแบบจบใหม่ๆอาจจะเป็นจังหวะด้วยแหละครับช่วงที่สมัครทุนก็คือเหมือนเราเริ่มได้ไป ไปนู่นไปนี่มากขึ้นได้ไปเป็นวิทยากรไปอะไรมากขึ้นแล้วเราก็เริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆเราเราอยากเป็นครูมากซึ่ง แล้วการทำงานมาประมาณ สามสี่ ปีเรารู้สึกว่า โอเคแหละเราอาจจะสอนสอนอะสอนได้ละแต่ว่าจะสอนยังไงให้มันดีแบบให้มันดีขึ้นทำไงให้ทักษะภาษาของเรามันดีขึ้นด้วยแล้วก็เอาประสบการณ์อะไรใหม่ๆมาพัฒนาทั้งในมุมของคนพิการเองแล้วก็ตัวนักเรียนที่เราสอนเองด้วยก็คือเป็นเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยควรจะเรียนต่อได้ละอารมณ์ประมาณนั้นนั่นแหละครับก็เลยทำให้เราตัดสินใจว่าโอเค ลองไปสมัครเถอะ แล้วก็ เชื่อมั่นอย่างหนึ่งเลยว่า ถ้าเรามาเรียนที่ อเมริกา สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาจะสนับสนุนคนพิการในเรื่องของการเรียนเนี่ย มันน่าจะ เข้าถึงได้ง่ายมากกว่าก็เลยตัดสินใจเลือกสมัครทุนด้วยเพราะว่ามันก็มีคำถามเหมือนกันว่าทำไมไม่เรียนที่ไทยล่ะ ก็ก็คิดว่าถ้าเรียนที่ไทยเราต้องมาสแกนหนังสือเองอีกแล้วแบบมันก็คงไม่ไหวปอโทด้วยมันก็เยอะกว่าปอตรีอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยอ่ะมามาอันนี้ดีกว่าซึ่งโอเคก็ ก็จริงมาที่นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรกับเรื่องอุปกรณ์การเรียนเลยเพราะว่ามันมีศูนย์ที่เขาดูแลคนพิการก็คืออาจารย์ที่สอนก็คือจะส่งเอกสารไปที่ศูนย์อันนั้นแหละแล้วเขาก็ทำมาให้เราก็ส่งมาให้เราแล้วก็
ครับ
สบายรูปทุกรูปที่อยู่ใน PowerPoint ก็มีคำอธิบายเราก็สามารถอ่านได้ก็รู้สึกว่า โอ้เขาเขาให้ความสำคัญกับเรื่อง การเข้าถึงการเรียนรู้ของคนทุกคนจริงๆแล้วก็
ครับ
ประทับใจครับแล้วก็ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เตือนเราว่าเฮ้ยเรากลับไปเราต้องดูดีๆนะเพราะว่า ต้องทำไงก็ได้ให้เด็กทุกคนได้ได้รับการ support ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ ครูไอซ์ครับ หลังจากที่เรารู้แล้วครับว่าเราเป็นหนึ่งในผู้ที่สอบทุนได้นะครับ การใช้ชีวิตที่อยู่ต่างแดนคนเดียวนะครับ เรามีวิธีการปรับหรือว่าการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
โอ้ยกลัวมากตอนแรกอะไปปีที่แล้วไปปีตอนสองพันยี่สิบตอนธันวาครับตอน
ครับ
ตอนที่ไปถึงแล้วได้ยินข่าวว่าสมุทรสาครโควิดรอบรอบนั้นอะแต่พ่อแม่ไปด้วยครับ
อืม
ช่วงนั้นพ่อแม่ไปส่งเพราะว่าเราไม่เคยเลยไม่เคยเดินทางเอง
ครับ
คนเดียวต่างประเทศเครื่องบินอะแล้วก็ช่วงโควิดแบบนั้นด้วยนะครับก็ไม่รู้อะไรเลยเราคือแบบพ่อแม่ไปก็พยายาม
ครับ
ก็พยายามดูว่าแบบเราจะต้อง อะไรอยู่ตรงไหน สิ่งที่ตื่นเต้นมากคือไปเจอป้ายรถเมล์มีอักษรเบรล มันมีเสียง
<laughs>
เออมันมีเสียงแบบสมมติเราจะกดกดซื้อบัตรมันก็บอกว่ามันก็กดกดได้แล้วแบบเออมีเสียงมันก็ตื่นเต้นเฮ้ยเราก็ทำเองได้สิทั้งนั้นอะไรก็จุดหนึ่งแล้วก็พอช่วงตอนนั้นต้องไปก่อนประมาณสิบสี่วันเพราะว่าแบบเผื่อกักตัว แล้วก็ เข้าหอครับ
ครับ
เข้าหอก็ โอ้โห มันเป็นช่วงโควิดไงครับเขาก็ ได้ได้ห้องคู่แต่ว่าได้นอนคนเดียวคุ้มมาก จ่ายห้องคู่มันจะราคาถูกแล้วก็นอนคนเดียวแล้วก็
ครับ
หอก็กำหนดด้วยเพราะว่าเป็นช่วงโควิด ห้ามคนนอกเข้า ยกเว้นวันแรกที่มาส่ง คือแบบคือวันที่พ่อแม่ไปก็คือต้องบอกหมดเลยตรงนี้อยู่นี่นะอันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้แม่ไอ้เนี่ยไว้ตรงนี้นะโอเคโอเคแล้วคือพ่อแม่ก็ยังอยู่โรงแรมแหละแต่ว่าคือถ้ามีอะไรก็คือเราก็ลง
ครับ
ลงมาเจอกันข้างนอกก่อนที่พ่อแม่จะกลับไทยแล้วก็ก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก <laughs> แรกๆก็แบบ
<laughs>
ไอ้นู่นนู่นทำอะไรก็ไม่รู้แบบ อุ่นเตาแก๊สก็แบบเอ๊ะมันมันใช้ยังไงมันหมุนโอเครู้ว่ามันหมุนแล้วมันต้องอุ่น เออมันก็อุ่นได้เว้ยอ่ะมันก็ร้อนไม่ไม่ไม่มาก <laughs> แต่ว่าแต่ว่าก็โอเคก็เอาตัวรอดได้โอเค พอช่วง พ่อแม่กลับไทย ก็อันนี้อยู่คนเดียวอย่างแท้จริงเราต้องเดินไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวเองแต่บังเอิญโชคดีมากมาเจอ เจอร้านอันนึงเป็นฟู้ดคาร์ทเป็นพี่คนไทยแล้วเขาก็รู้จักเราด้วย เขาก็ก็ก็ช่วยแหละก็คือเวลาเราเดินไปที่ร้านเขาก็จะมี ป้าที่อยู่ที่ร้านเขาก็จะเรียกว่าโอเคไอซ์โอเคอ่ะถึงแล้วโอเคเราไม่เดินเลย เพราะว่ามันจะมีอยู่หลายร้านเนี่ยครับพออยู่ๆไปก็เริ่มเจอ คนไทยมากขึ้นแล้วก็ พี่บางคนก็ใจดีมากแบบเขาอยู่เป็นครอบครัวที่นี่เลยเขาก็ฝากอาหารมาให้บ้าง แล้วก็มีพี่คนไทยที่นี่แหละครับ เขาก็ถามว่าเออขาดเหลืออะไรไหมบอกว่ายังไม่มีไมโครเวฟเย็นวันนั้นก็คือเอาไมโครเวฟมาให้เลยแล้วเป็นไมโครเวฟที่ไม่ได้หมุนนะครับเป็นไมโครเวฟที่กดหนึ่งทีคือสามสิบวิกดสองทีก็หนึ่งนาทีคือ
ครับ
มันใช้ง่ายมากก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
ชีวิตดีขึ้น ตั้งแต่มีไมโครเวฟนะครับแล้วก็คืออาหารที่นี่มันใหญ่ด้วยคือเราซื้อมามื้อหนึ่งเราก็กินได้สองมื้อเราก็เวฟเอาเนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เออเราก็ทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้น
<laughs>
อีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจก็คือมันเคยมีเอกสารที่มันต้องกรอก ข้อมูลแล้วมันต้องเซ็นครับ ปัญหาคือนะตอนนั้นผมอยู่คนเดียวจะเซ็นยังไง คือถ้าอยู่ไทยก็แบบอ่ะเอาไปให้อ่ะแม่แม่ช่วยดูให้หน่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเซ็นนี้แล้วก็สแกนนี่อยู่คนเดียวก็เลยไปปรึกษาศูนย์ที่เขาดูแลคนพิการ เขาทำเป็น digital signature ให้เขาทำเป็นช่องให้แล้วเราก็คือกดเซ็นโดยใช้
อืม
Adobe ได้เลย Click and Sign ตึ้งเรียบร้อยส่งแล้วคือเขาให้ไง คือถ้าเป็น อย่างบ้านเราบางที่ก็คือไม่ได้ต้องเป็นลายมือด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นอะไรแบบนั้น
ครับ
ครับ
เออที่นี่เขาก็ก็ดีแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทุกที่ไม่ใช่ทุกที่อะไรที่เป็นในมหาลัยอ่ะส่วนใหญ่จะค่อนข้างยืดหยุ่นกับเรื่องนี้ได้เพราะว่าถ้าเป็นแบบไปติดต่ออย่างอื่นนะมันก็มีมีไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็
อืม
พออยู่ไปก็เริ่มรู้จักคนมากขึ้นแต่ว่า ช่วงช่วงปีที่แล้วก็คือหนักจริงเพราะว่าอยู่ในหอคนเดียวตลอดเรียนก็เรียนออนไลน์แล้วก็
อืม
ที่หอก็บังคับว่าขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ก็คือได้ทีละคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดหวังเลยครับไม่เจอใครเลยชีวิตนะตอนนั้นเหมือนปฏิ
<laughs>
<chuckles>
บัติธรรมปิดปากปิดวาจาไม่เจอใคร
ครับ
แต่ก็อันนี้ก็ดีขึ้น
ครูไอซ์ครับครูไอซ์คิดว่าถ้าครูไอซ์สำเร็จการศึกษาแล้วกลับไปเป็นคุณครูสอนที่เดิมครูไอซ์คิดว่าครูไอซ์หลังจากจบปริญญาโทแล้วจะแตกต่างจากครูไอซ์ที่ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
คิดว่าเรื่องเอ่อการสอนเนี่ย ก็น่าจะมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกก็มีไอเดียอะไรบางอย่างที่ได้จากที่นี่แล้วรู้สึกชอบเหมือน พยายามทำให้เด็ก ภูมิใจในตัวเองดึงจุด ที่ตัวเองเด่นอ่ะจุดแข็งของตัวเองมาคืออยากทำตรงนั้นให้ได้เพราะว่าคือบางที อ่ะเราจะได้ยินบ่อยมากครูหนูอ่ะหนูว่าหนูยิ่งเรียนยิ่งโง่คือไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเนี่ยคืออยากให้รู้สึกว่า อันหนึ่งที่ชอบก็คือ มันจะมีบางอย่างที่ เวลาเรียน สมมติเราทำผิดไปอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรนะการทำผิดคือการเรียนรู้ คือถ้าเป็นที่ไทยหรอก็ผิดผิดก็คือดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่มากอืมก็ก็รู้สึกว่ายิ่งภาษาอังกฤษอะครับ โอเคแหละการสอบ โอเคถ้าถ้ามันผิดมันก็อาจจะ มันก็อาจจะตกใช่ไหมแต่ว่าบางบางอย่างอะก็คือ เอ่อสิ่งหนึ่งที่รู้สึกก็คืออย่างการเรียนภาษา ถ้า เรากล้าที่จะลองกล้าที่จะพูดถึงแม้มันจะผิดแล้วเราเรียนรู้กับมันเนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลก็ก็คิดว่าจะพยายามเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วก็ อาจจะเป็น พยายาม เวลาสั่งงานก็พยายามน่าจะทำอะไรให้ได้เอาไปใช้จริงมากขึ้น นะครับนอกนอกเหนือจากที่เคยทำมาแล้วก็แต่แต่ก็คงต้องปรับอีกเยอะแหละครับเพราะว่า
ครับ
มัน เออมันมันหลายอย่างแล้วยิ่งยิ่งออนไลน์ซึ่งกลับไปก็ยังไม่รู้ว่า จะยังออนไลน์แบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบไหนมันก็ต้องต้องลองดูด้วยเพราะว่า เออมันพอออนไลน์มันก็จำกัดหลายๆอย่างนะครับแล้วก็
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองที่มาเรียนก็คืออาจารย์ให้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของ จิตใจความรู้สึก
ครับ
เอ่อความเครียดของนักเรียน ที่เรียนตลอดเพราะว่า ปอโทมัน มันไม่ง่ายแล้วก็บางทีมันเครียดนะครับแล้วก็เหมือนอาจารย์ก็พยายามจะ คือประมาณว่ามีอะไรไปคุยได้หมดเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ ก็เลยคิดว่า กลับไปก็คืออยากทำให้เด็กรู้จริงๆแหละว่า เฮ้ยมีอะไรก็คือ ช่วยได้นะ แต่ว่าคือโอเคแหละครูครูไม่ใช่ผู้วิเศษอยู่แล้วไม่ได้ช่วยได้ทุกเรื่องแต่ว่าณจุดหนึ่งถ้าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นส่วนส่วนหนึ่งที่โอเคถ้า
ครับ
ถ้ามีอะไรมามาช่วยได้พร้อมที่จะ support เท่าที่เราจะสามารถทำได้อันเนี้ยก็คิดว่าสำคัญ
ครับผมขอบคุณครูไอซ์มากเลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับทางรายการของเราครับอยากให้คุณครูไอซ์นะครับได้ฝากแง่คิดหรือว่าประเด็นไปถึงบุคคลที่เกิดความท้อแท้ในชีวิตนะครับให้เขามีแรงหรือว่ามีแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าหรือว่าต่อสู้ไปข้างหน้าสักหนึ่งนาทีนะครับ
ได้ครับก็อยากจะฝากว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่ โอ้ชีวิตจะแบบโอ้ย happy ตลอดเวลาโอ้ยวันนี้อ๋อเหมือนเจออุปสรรคต่างๆแล้วก็โอเคอ่ะเราพร้อมเราผ่านไปได้เออมันมันก็มีอารมณ์ท้อแท้บ้างเหมือนกันแล้วก็คนธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่า
ครับ
สิ่งหนึ่งที่บอกตัวเองตลอดก็คือว่าโอเคแหละถ้าวันนี้เราท้อมันไม่ใช่วันที่มันสิ้นสุดไงคือทุกวันมัน เปลี่ยนไปตลอดเวลาเหมือน ฤดูที่มันเปลี่ยนไปตลอดไม่มีใครที่ชีวิตมันจะแย่ได้ทุกวันแล้วก็ไม่มีใครที่ชีวิตจะสมหวังหรือว่าสำเร็จได้ในตลอด
ครับ
สิ่งหนึ่งที่อันนี้ก็เตือนตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือว่า คนที่เก่งที่สุดไม่ใช่คนที่คะแนนเยอะกว่าเพื่อนคือคนที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องที่ดีหรือแย่แต่ว่าสามารถหาแนวทางอาจจะล้มแต่ว่าสามารถลุกขึ้นมาใหม่แล้วเรียนรู้จากตอนที่ตัวเองล้มได้ เนี่ยก็คือถ้าเราสามารถยอมรับวันที่มันแย่แล้วอยู่กับมันแล้วพัฒนาทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นได้โดยที่ ไม่จมอยู่กับมันนานเกินไปนั่นแหละตรงนี้แหละน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เราแกร่งมากขึ้น เราอาจจะกำหนดไม่ได้ว่าจะให้อะไรมันมาเกิดกับเราบ้างแต่ว่า เราน่าจะกำหนดหรือว่าควบคุมได้อย่างหนึ่งแหละว่าโอเคถ้าในเมื่อมันเกิดแล้วเราจะลุยต่อยังไงกับมัน
ครับ
อืม
ครับแค่นั้นเลยก็คิดว่าจุดนี้แหละจะทำให้เราผ่านทุกๆอย่างไปได้ไม่เร็วก็ช้าครับผม
ครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังครับทีนี้ผมรู้สึกเต็มอิ่มมากเลยกับเรื่องราวของครูไอซ์ที่สละเวลามาพูดคุยกับเรานะครับ ผมจดคำอยู่ห้าคำเป็นคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าใจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคำแรกคือเข้าใจครูไอซ์ถ่ายทอดเรื่องราวว่าตอนสมัยเด็กเติบโตขึ้นจากความเข้าใจใส่ใจ จะทำอะไรต้องให้ใจกับมันเต็มร้อย ตั้งใจ มีสมาธิอยู่กับมันทำงานมันด้วยเต็มศักยภาพ ทุ่มเทใจเวลาครูไอซ์เป็นครู เวลาครูไอซ์สอนเด็ก และสุดท้ายคือคำว่าภาคภูมิใจ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองจะต้องมี แล้วก็เดินก้าวหน้าไปด้วยกัน ขอบคุณมากๆครับครูไอซ์ครับ
และในโอกาสนี้นะครับทางรายการสู้ด้วยใจไปด้วยกันของเราต้องขอขอบพระคุณคุณดำเกิงมุ่งธัญญาหรือคุณครูไอซ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์และถ่ายทอดประสบการณ์ในรายการของเราวันนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับช่วงถัดไปของรายการนะครับเป็นการนำข่าวสารเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าในยุคปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับหรือมีอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับคนพิการบ้างนะครับ
ช่วง บอกข่าว เล่าเรื่อง กับข่าวสารที่น่าสนใจของคนพิการในยุคปัจจุบัน
สำหรับข่าววันนี้นะครับเราได้หยิบประเด็นการเปิดวิสัยทัศน์ปี หกห้า เร่งปฏิรูปการศึกษาสร้างเด็กไทยสู่พลเมืองโลกนะครับโดยคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับการขับเคลื่อนนโยบายเพื่อปฏิรูปการศึกษาไปสู่ตัวผู้เรียนหลายประเด็นมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับแม้ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบใหญ่ต่อการศึกษาในฐานะที่กำกับสภาการศึกษาหรือสกสนะครับเตรียมผลักดันสกสเป็นองค์กรหลักด้านการศึกษาโดยในปีนี้นะครับมีงานหลักที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยนหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการจากกลุ่มสาระวิชาเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะและจะยังขับเคลื่อนนโยบายผ่านสามกลไกนั่นก็คือความทันสมัยความเท่าเทียมและความยั่งยืนนะครับเพราะถือว่าเป็นหัวใจในการพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศนะครับรวมถึงสร้างให้เป็นพลเมืองโลกพร้อมเดินหน้าปฏิรูปการศึกษาทั้งด้านโครงสร้างและการปฏิรูปไปสู่ตัวผู้เรียนโดยตรงเพื่อวางรากฐานการศึกษาไทยให้สอดรับกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และในอนาคตนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชยังได้พูดอีกว่ากระทรวงศึกษาธิการภายใต้การกำกับดูแลของตนนะครับจะยังมุ่งขับเคลื่อนนโยบายและเร่งเดินหน้ารวมถึงการต่อยอดในเจ็ดโครงการสำคัญต่อเนื่องนั่นก็คือโครงการ Growing for All นะครับที่จะเดินหน้าขยายผลขับเคลื่อนทุกภาคส่วนเพื่อกระจายการเรียนรู้ให้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกอาชีพและทุกวัยนะครับซึ่ง Coding คือทักษะที่เด็กไทยและคนไทยทุกคนต้องมี ถือเป็นทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ สอง ก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ โดยได้เริ่มขยายผลสู่ชุมชนนะครับ ปัจจุบันได้เปิดสอนหลักสูตรชลกรรุ่นที่หนึ่งไปแล้วนะครับ เพื่อปั้นนักบริหารจัดการน้ำในชุมชน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญนะครับ โดยมีเป้าหมายคือการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีน้ำกิน น้ำใช้ แล้วก็แก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนด้วยนะครับสำหรับโครงการที่สามนะครับ ก็คือโครงการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์แนวสร้างสรรค์ ผ่านสื่อร่วมสมัยเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมฝึกให้มีการคิดเชิงวิพากษ์ด้วยนะครับ โครงการที่สี่คือโครงการสร้างมิติใหม่การศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ผสานศาสตร์และศิลป์เปลี่ยนสเต็มเป็นสตรีมวิทยาศาสตร์พลังสิบลดความเหลื่อมล้ำขยายโอกาสให้นักเรียนได้เรียนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างกว้างขวาง เน้นการปฏิบัติและการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับโครงการที่ห้าคือโครงการการศึกษาที่เท่าเทียมสร้างโอกาสให้เด็กด้อยโอกาสและพิการพัฒนาทักษะชีวิตผ่านการเรียนรู้การศึกษาไทยจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังด้วยนะครับ และโครงการที่หกคือโครงการอาชีวฐานวิทย์สร้างอาชีพคนไทยรุ่นใหม่ป้อนคนสู่ภาคอุตสาหกรรมตอบรับโลกดิจิทัลนะครับ และโครงการสุดท้ายโครงการที่เจ็ดคือโครงการยกระดับการศึกษารอบด้าน เปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนปรับการประเมินผลเพื่อเป็นไปตามรูปแบบที่สอดรับกับโลกยุคปัจจุบันนะครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวหนังสือพิมพ์ผู้จัดการฉบับออนไลน์นะครับ